และต่อมานะสองบวกสองบวกนะคะ เป็นประกันที่ให้ความคุ้มครองใกล้เคียงกับชั้นหนึ่งมากที่สุด ถ้าเรารู้สึกว่าประกันชั้นหนึ่งเบี้ยแพงสู้ไม่ไหว หรือรถที่อายุเกินสิบปีไปแล้วชั้นหนึ่งไม่รับอย่างเงี้ยค่ะ เราก็มาพิจารณากันที่สองบวก ทีนี้ข้างบนเขวไม่พูดถึงแล้วนะ ความแตกต่างเนี่ยมันจะอยู่ในเรื่องตรงนี้ค่ะ ถ้าเป็นสองบวกนะ ในเรื่องของรถของเราเอง ช่องกลางนะคะ ความคุ้มครองความเสียหายต่อตัวรถสองบวกเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นประกันประเภทห้าก็คือเฉพาะภัย เห็นไหมว่าสิ่งที่แตกต่างกันในข้อหนึ่ง เขาจะระบุเพิ่มเติมว่าความคุ้มครองความเสียหายต่อรถยนต์ เนื่องจากการชนกับยานพาหนะทางบก อ่า มันมีคำนี้เพิ่มเติมขึ้นมา แปลว่าจะต้องมีคู่กรณีนะคะ ถ้าเกิดไปเบียดเสาเบียดกำแพงชนต้นไม้ลงข้างทางเองเนี่ย รถของเราตรงนี้นะคะ จะไม่ได้ซ่อมให้ จะไม่ได้ซ่อมให้ เราจะต้องซ่อมเองนะคะ แต่กรณีที่เข้าในเกณฑ์ก็คือเนื่องจากการชนกับพาหนะทางบก แปลว่าอะไรตั้งแต่รถมอเตอร์ไซค์เก๋งกระบะ หกล้อสิบล้อขึ้นไป ถ้าเป็นรถจักรยาน รถถีบอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้ถือว่าเป็นยานพาหนะทางบก อันนี้เราต้องซ่อมเองนะคะ ทีนี้ตรงนี้ถ้าเกิดว่าระบุไว้ นะคะ ระบุไว้ว่า หนึ่งแสน บาทต่อครั้ง แสดงว่าถ้าเกิดว่ามีการชนกับรถขึ้นมา และรถเรามีความเสียหายนะคะ บริษัทประกันจะเข้ามาซ่อมให้ตามจริงสูงสุดตามวงเงินที่ระบุไว้ในหน้าตารางกรมธรรม์ ถ้าในเล่มนี้เนี่ยระบุไว้ที่ หนึ่งแสน ก็จะซ่อมให้ตามจริงสูงสุดที่ หนึ่งแสน และครูเอ๋ขอพ่วงมาฝั่งนี้ก่อน นั่นก็คือสองบวกเนี่ยจะให้ความคุ้มครอง ความเสียหายต่อตัวรถคันที่เอาประกันก็คือรถของเราคันนี้เนี่ยในเรื่องของรถสูญหายไฟไหม้ให้ด้วย ถ้าตารางระบุเท่าไหร่ก็คือคุ้มครองเท่านั้น ในอันนี้ระบุไว้ที่ หนึ่งแสน ก็คือถ้าเกิดรถคันนี้สูญหายหรือไฟไหม้นะคะ บริษัทประกันก็จะต้องจ่ายเงินก้อนให้เราที่ หนึ่งแสน บาท ที <coughs> นี้ในข้อนี้นะ เขวขอเล่าให้ฟังว่าเขวเจอมาหลายกรมธรรม์มากๆ กรณีที่เป็นแค่ประกันชั้นสอง แต่หลายคนอาจจะเข้าใจหรือโดนทำให้เข้าใจว่าประกันที่ถืออยู่นั้นเป็นสองบวกนะคะ เวลาที่เป็นประกันชั้นสองเฉยๆเนี่ยช่องนี้เขาจะมีปรากฏก็คือประกันชั้นสองจะให้ความคุ้มครองในเรื่องของรถของเราเนี่ยในเรื่องแค่กรณีสูญหายไฟไหม้ตัวนี้จะปรากฏตัวเลขขึ้นมาแต่ในส่วนนี้ ที่อยู่เป็นช่องกลางเนี่ยในเรื่องของความเสียหายต่อตัวรถเราเนี่ยไม่มี อันนี้ให้ระวังให้ดีถ้าช่องนี้ไม่มีแปลว่ากรมธรรม์ที่เพื่อนๆถืออยู่นั้นมันเป็นแค่สองไม่ใช่สองบวกระวังให้ดีนะคะทีนี้ต่อมาในเรื่องของ ความเสียหายส่วนแรกกรณีเป็นฝ่ายผิดอ่ะอันนี้จะมีระบุไว้ว่าถ้ามีตัวเลขปรากฏขึ้นมาสมมุติว่าเป็น สองพัน แปลว่าครั้งนั้นๆถ้าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแล้วรถของเราเป็นฝ่ายผิดนะแล้วเราต้องการที่จะซ่อมรถเราเราจะต้องจ่ายเงินก่อนตามหน้าตารางกรมธรรม์นี้ สองพัน บาทเพื่อให้ได้ซ่อมรถเรา แต่การที่จะไปซ่อมคู่กรณีนั้นไม่เกี่ยวกันไม่ได้เสียตังค์ก็คือแค่เฉพาะในส่วนที่จะซ่อมรถของเราแต่อย่างสำหรับกรมธรรม์ของครูเอ๋นะคะมีดอกจันข้างในเงื่อนไขของบริษัทแจ้งไว้ว่าถ้ามีดอกจันไม่เรียกเก็บเราใส่ไว้เฉยๆนะคะทีนี้เรามาต่อกันในกล่องซ้ายมือความรับผิดต่อบุคคลภายนอกนะคะอย่างที่ครูเอ๋บอกว่าไม่ว่าจะเป็นชั้นหนึ่ง สอง สองบวกสามบวกหรือแม้แต่สามในเรื่องของบุคคลภายนอกนี้นะคะจะมีให้แต่พอสองบวกแล้วเขาจะขยับความคุ้มครอง ลงมานิดนึง กรณีที่เราเป็นฝ่ายผิดแล้วไปชนคนอื่นเจ็บในเรื่องของชีวิตร่างกายอนามัยนะคะเราจะจ่ายให้สูงสุดที่คนละ ห้าแสน บาทซึ่งในต่อครั้งจะเป็นสิบล้านอันนี้เป็นขั้นต่ำแล้วล่ะที่กฎหมายกำหนดไว้นะคะและก็ในเรื่องของทรัพย์สินบุคคลภายนอกนะย้ำอีกทีนะคะว่าไม่ใช่แค่รถยนต์ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนร้านค้าเสาไฟฟ้าป้ายโฆษณาทรัพย์สินของคนอื่นอะไรก็แล้วแต่ที่รถคันของเราที่เราทำประกันไว้คันเนี้ยคันเนี้ย ไปชนทำให้ทรัพย์สินคนอื่นเสียหายนะคะบริษัทจะต้องเข้ามาช่วยชดใช้จ่ายให้คู่กรณีตามจริงสูงสุดที่หนึ่งล้านบาท นะคะและ ในส่วนนี้ฝั่งขวามือกล่องขวามือเป็นเอกสารแนบท้ายนะคะในกรณีข้อหนึ่งก็คืออุบัติเหตุส่วนบุคคลนะคะถ้าคนในรถของเราเสียชีวิตสูญเสียอวัยวะหรือทุพพลภาพคนขับหนึ่งผู้โดยสารอีกหกนะคะบริษัทจะจ่ายให้คนละ หนึ่งแสน บาทและข้อที่สองในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลของคนในรถของเรานะคะไม่ว่าเราจะเป็นฝ่ายถูกหรือผิดนะแต่ถ้าคนที่นั่งมาในรถกับเรานะคะได้รับการบาดเจ็บนะคะจะมีค่ารักษาพยาบาลที่คนละ หนึ่งแสน บาทคนละนะคะและในเรื่องของประกันตัวผู้ขับขี่คดีอาญาถ้าเราเป็นฝ่ายผิดไปชนคนอื่นบาดเจ็บสาหัสหรือเสียชีวิตก็จะมีวงเงินประกันตัวผู้ขับขี่คดีอาญาอีก สามแสน บาทต่อครั้งอันนี้เป็นสองบวกและเควต่อเนื่องไปเพื่อให้เห็นความแตกต่างสำหรับสามบวกค่ะสำหรับสองบวกกับสามบวกนะคะตัวนี้คือสองบวกนะ อันนี้คือสามบวก ทุกอย่างเหมือนกันหมดแต่แตกต่างกันตรงนี้ค่ะ ความคุ้มครองความเสียหายต่อตัวรถกรณีที่รถสูญหายไฟไหม้สามบวกจะไม่มีแต่นอกนั้นนะคะจะทำงานเหมือนกันหมดก็คือในส่วนของรถของเรานะคะถ้าเกิดว่าความเสียหายต่อตัวรถเรากรณีเนื่องจากชนกับยานพาหนะทางบกก็คือเป็นรถชนรถนะคะจะมีค่าซ่อมให้ตามจริงสูงสุดตามทุนที่เราเลือกที่ปรากฏในหน้าตารางกรมธรรม์ถ้าระบุที่ หนึ่งแสน นะคะก็คือซ่อมให้ตามจริงสูงสุดที่ หนึ่งแสน แต่ในเรื่องนี้รถยนต์สูญหายไฟไหม้จะไม่มีอันนี้คือความแตกต่างของสองบวกและสามบวกนอกนั้นเหมือนกันหมดนะคะและต่อเนื่องมาที่ชั้นสามเฉยๆที่เป็นพระเอกของเรา อันนี้คือประกันชั้นสามที่ครูเอและพี่เอกพูดถึงอยู่บ่อยๆที่เบี้ยประกันแค่ปีละเนี่ยค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับรถเก๋งอ่าคันนี้เป็นซิลิก้าเนาะปีหนึ่งเก้าเก้าสี่เนี่ยชั้นสามไม่จำกัดอายุรถจะเก่าจะแก่แค่ไหนเราก็รับนะคะขอให้รถคันนี้เนี่ย มีสภาพสมบูรณ์เอามาวิ่งบนท้องถนนได้นะคะ ประกันชั้นสามในส่วนของช่องซ้ายช่องขวามีเหมือนกันหมดอย่างที่ครูเอย้ำว่าประกันภาคสมัครใจในหมวดรับผิดบุคคลภายนอกและเอกสารแนบท้ายมีให้แต่สิ่งที่ไม่มีของประกันชั้นสามก็คือในกรณีของรถยนต์ของเราที่ทำประกันไว้นะคะเผื่อย้ำเสมอว่าชั้นสามจะไม่ซ่อมรถของเราทุกกรณีถ้าเราเป็นฝ่ายผิดเราจะต้องซ่อมรถของเราเองถ้าเราเป็นฝ่ายถูกให้เราเนี่ยเรียกร้องให้คู่กรณีมาซ่อมรถของเราความเสียหายต่อตัวรถคือศูนย์ ความเสียหายส่วนแรกนี้ไม่ได้มีอยู่แล้วรถยนต์สูญหายไฟไหม้ก็ไม่มีอันนี้ย้ำเลยนะว่าชั้นสามไม่ซ่อมรถเราทุกกรณีแต่สิ่งที่เขามีอยู่ความรับผิดบุคคลภายนอกเห็นไหมคะความเสียหายต่อชีวิตร่างกายหรืออนามัยถ้าเราเป็นฝ่ายผิดนะแล้วเราไปชนคนบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะบริษัทประกันจะเข้ามาช่วยเยียวยาจ่ายคู่กรณีให้แทนเราที่ คนละ ห้าแสน บาทต่อคนนะสูงสุด ห้าแสน บาทซึ่งในต่อครั้งต่อเหตุที่เกิดขึ้นสูงสุดถึงสิบล้านบาทนี่คือขั้นต่ำที่กฎหมายบังคับไว้นะคะและในเรื่องของความเสียหายต่อทรัพย์สินและย้ำอีกครั้งว่าแม้รถเราจะไม่ได้ซ่อมแต่ทรัพย์สินบุคคลภายนอกไม่ว่าจะเป็นรถยนต์บ้านเรือนร้านค้าเสาไฟฟ้าป้ายโฆษณาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่รถคันของเราเนี่ยไปชนทำให้ทรัพย์สินเขาเสียหายแล้วเขามาเรียกเก็บเงินจากเรานะคะมีวงเงินสูงสุดต่อครั้งนะคะต่อครั้งถึงหนึ่งล้านบาท และ ฝั่งนี้ค่ะในฝั่งขวามือ แม้ว่าจะไม่ได้ซ่อมรถให้กับเราแต่ถ้าคนที่นั่งมาในรถกับเราด้วยนะคะเกิดการเสียชีวิตสูญเสียอวัยวะหรือทุพพลภาพอย่างถาวรคนขับหนึ่งคนและผู้โดยสารอีกหกบริษัทจะจ่ายให้เลยหัวละ หนึ่งแสน บาทและ ถ้าเกิดว่า บาดเจ็บไม่ว่าเราจะเป็นฝ่ายถูกหรือผิดก็ตามถ้ามีคนในรถที่นั่งมากับเราไม่เกินเจ็ดคนนะคะมีค่ารักษาคนละ หนึ่งแสน บาทรวมถึงการประกันตัวผู้ขับขี่ในคดีอาญา สามแสน บาทต่อครั้งนี่คือตารางกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์ที่ได้รับการอนุมัติโดยคปภ.เบี้ยประกัน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับประกันชั้นสามของรถเก๋งกระบะสี่ประตูและ เอส ยู วี คือเลทนี้นะคะถ้าเกิดว่าเป็นชั้นสามของรถกระบะแคปหรือกระบะตอนเดียวจะเป็นปีละ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้เป็นการรีวิวตารางกรมธรรม์ประกันรถยนต์ที่ครูเอ๋อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนได้ลองสังเกตและได้ลองตรวจสอบดูว่าประกันรถยนต์ที่เราถืออยู่นั้นให้ความคุ้มครองอะไรบ้างและย้ำอีกครั้งว่าเวลาที่เราจะตัดสินใจในการซื้อประกันรถยนต์อย่าดูแค่ทุนประกันและเบี้ยว่ามันถูกแค่ไหนสิ่งที่เราจะต้องดู ไม่ว่าจะกล่องกลาง กล่องซ้าย กล่องขวา มีความสำคัญหมด และทุกตัวมีผลต่อเบี้ยประกันนะคะ ถ้าไม่รู้ว่าประกันที่เราใช้อยู่เป็นแบบไหนนะคะ สามารถที่จะถ่ายส่งไลน์ inbox มาให้ครูเอกกับพี่เอกช่วยดูได้ เราจะได้ช่วยตรวจสอบว่ากรมธรรม์ที่เพื่อนๆถืออยู่นั้น ปลอดภัยสบายใจจริงแท้แล้วหรือไม่นะคะ ก็ขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ถ้าเห็นว่าดีและมีประโยชน์นะคะครูเอ๋ฝากให้เพื่อนๆช่วยแชร์เพื่อนๆทุกคนจะได้ประโยชน์ในเรื่องนี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะครูเอ๋วัชราวลี ทีมอาจารย์แดงค่ะ